นี่พี่ติ๋มพามาดูไฟคริสต์มาสนะคะ รถติดมากพี่รอคิวเป็นชั่วโมงเลยนะคะ อยู่ในรถเขาก็มีคุกกี้แจกให้ให้กินฟรีด้วยนะคะ ระหว่างรอรถติดก็มีคุกกี้แจกให้กิน เดี๋ยวพี่ติ๋มจะพาเข้าไปดูในงานนะคะ ว่า มีไฟสวยเปล่า ตอนอยู่ ทางเข้า กำลังกระจายตั๋ว หลังจากรอมาหนึ่งชั่วโมง
Anti-magic lights.
นี่
See? See that, baby?
นี่ทางเข้า กว่าจะเข้ามาได้
<laughs> พี่ก็เสร็จ
นี่
โอ้โห โอ้โห มาโตยงนอกลงมามันหนาวดังดาบูดอยู่
โอ้ โอ
เฮ้ยรถมันโอ้โห
้ โอ้เห็นไหมไฟ นี่
เหมือนพาไปมันหนาวบนหน้าบูดอยู่เนาะ
เออ ฮะ
โอ้ยเลย
โอ้ โอ้ ฮะ อย่าไปแย่งพี่หรอกอย่าไปแย่งพี่ โอ้ you see that
Yeah, wow. ได้แล้วปะ
ได้ละได้แล้วค่ะ โอ้ ฮะ หาวอีกแล้ว
อืม ยังไม่ถึงอุโมงค์กันมั้ง จับ
สวยมากสวยมาก ฮะ
เท่
สี่ กล้อง เอ๊ะ
ที่นั่งลง บุมบุมบุม บุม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  ต้องห้องต้องห้องโอเคเบบี้ บุมบุมบุม อะไร รถสายไปสายมา กิโลเมตรชั่วโมงอย่าง
นี่เห็นไหมลูก สวยไหม